สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดูครับผม Iconic Moment ทีมต่อไปที่จะมาให้เราเปิดในวันพฤหัสนี้นะฮะ ก็จะเป็น JUVENTUS นะผม อันนี้ผมคาดไม่ถึงจริงๆ คาดไม่ถึงว่ะ แม่แต่ เอ ซี มิลานก็ ก็ยังไม่มานะ แต่ JUVENTUS เนี่ยมาสองรอบเลย รอบแรกเนี่ยจะมาสองคนนะ ก็จะเป็นที่จำไม่ผิดน่าจะเป็นเนดเวดแล้วก็เอ่อ อ่า อ่า เดลเปียโรนะผม น่าจะเป็นเนดเวดแล้วก็เดลเปียโรนะฮะ รอบนี้เป็นของ JUVENTUS ว่ะ อาจจะมาสามคน อาจจะมาสามคนก็อาจจะเป็นเนดเวดเดลเปียโร อันเดรปิโล อะไรอย่างเงี้ย แต่โรนัลโดเนี่ย ไม่แน่ใจว่ะ ยากว่ะ ผมว่ายากนะที่โรนัลโดจะมานะ แต่ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะ มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันว่าโรนัลโดจะมานะครับผม โอเคนะฮะ ถ้ามาก็เจ็บเลยนะ เขาแบบโรนัลโด เนดเวด แล้วก็เอ่อ อ่า ใครก็ได้อีกคนนึง อีกคนนึงไม่ซีเรียส ขอแค่โรนัลโดกับเนดเวดเนี่ย โอ้โห สุด สุด สองคนนี้สุดจริงของยูเว่นะฮะ นะผม เป็นของ JUVENTUS นะฮะ โอเค แล้วก็อันนี้เพิ่มเติมนะฮะ มี Rookie Challenge แต่รอบนี้ไม่ได้แจกตำนานนะ รอบนี้ไม่ได้แจกตำนานจะเป็น จี พี แล้วก็ Special Trainer นะผม จะเป็นเทรนเนอร์กี่ดาวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ จะเป็น จี พี แล้วก็เทรนเนอร์นะ เสียดาย ไม่มีตำนานนะผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผม อันนี้ยืนยันจากเว็บหลักแล้วนะ เว็บหลักของ KONAMI นะครับผมว่าทีมต่อไปก็จะเป็น JUVENTUS นะผม สามคนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ ขอให้ดูมาเหอะจริง แต่ยากว่ะ แต่ยาก แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะมาเหมือนกันนะผม แต่ที่มาแน่ๆผมว่าเน็ตเวด เน็ตเวดนี่มาแน่ๆ แน่นอนอยู่แล้วนะครับผม แต่ก็รอลุ้นโรนัลโดก็แล้วกัน <laughs> ก็อาจจะมานะทุกคน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการ อ่า พามาดูว่าผมมันคือโมเมนต์ทีมต่อไปนะ โอเคนะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.